บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
เก่งช่าช่าช่า ทำบะหมี่เลี้ยงประชาชนหลังโควิด 500 ชามเลี้ยงประชาชนก่อนเปิดร้านในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ที่บริเวณตลาดสดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนายสมศักดิ์มูลบรรจงหรือเก่งช่าช่าช่าน้องชายของโหน่งช่าช่าช่าพร้อมครอบครัวได้มาช่วยกันทำบะหมี่เลี้ยงพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 จำนวน 500 ชามแบบกินฟรีโดยมีพี่น้องประชาชนทยอยมาชิมรสชาติบะหมี่กันอย่างอร่อยและยังมีเพื่อนในวงการตลกอย่างเต็งหนึ่งดอกกระโดนองุ่นช่าช่าช่ามาช่วยสร้างสีสันเล่นมุกตลกน้ำซุปหัวแมวเรียกน้ำย่อยให้กับพี่น้องประชาชนได้ดูกันอีกด้วยกินกันไปหัวเราะกันไป ด้านนายสมศักดิ์มูลบรรจงหรือเก่งช่าช่าช่าเปิดเผยว่าการที่นำบะหมี่มาเลี้ยงกับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ก็อยากจะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิดและเชื่อว่าทุกคนที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดขณะตัวเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกันตลอดระยะเวลา3 เดือนแต่ทั้งนี้ทางเราก็ยังมีมาตรการเว้นระยะห่างตั้งจุดคัดกรองก่อนที่จะมานั่งทานบะหมี่ที่ร้านและในวันนี้ทางพวกเราก็ได้นำบะหมี่มาให้ทานกันฟรีถือว่าตนเองและครอบครัวได้ทำบุญร่วมด้วยช่วยกันอิ่มบุญอิ่มท้องกันทั่วหน้าก่อนที่ตนเองจะเปิดร้านโดยใช้ชื่อร้านว่าเก่งช่าช่าช่าบะหมี่เกี๊ยวและจะเปิดร้านในวันพรุ่งนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบทานบะหมี่ก็สามารถมาลิ้มชิมรสชาติกันได้ที่ตลาดสดองครักษ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
โอเคครับวันนี้คือเราเลี้ยงฟรีเป็นวันเปิดร้านด้วยนะฮะวันแรกอยู่ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
วันนี้ฟรีกี่ชามครับกี่ชาม
หลังเซเว่น 500 ชามครับวันนี้
ครับ
ฟรี500 ชามนะครับแล้ว
แล้วร้านจะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ
และมาตรการเราวันนี้ทำไงบ้างครับ
เปิดทุกวัน วันนี้ก็คือว่า เราเลี้ยงด้วยเนื่องจากปลดล็อกไงโควิดใช่ไหมฮะเราก็ช่วยกันนะครับ ใครอยู่ที่บ้านก็มาทานฟรีวันนี้500 ชามเลยนะฮะ
มาแจก500 ชามนะครับนะแต่ตอนนี้แจกไปแล้ว400กว่าชามยังไม่ถึงเพิ่งแจกตอนนี้น่าจะไปสัก ถือว่า ไม่ได้ฉลองนะแต่ว่าถือว่า
แล้วบะหมี่เกี๊ยวช่าช่าอร่อยไหมลูก รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงครับ อร่อยไหมครับ บะหมี่ซุปหัวแมว
หรือเปล่านะครับเพราะว่าเส้นเสียอะไรอย่างนี้จริงๆเมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ว่าเขาขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละแล้ว
เราก็กินกันเลยแม่
พี่เป็นไหมอ่ะ พี่เป็นเปล่า กินดิ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.